ไอหยก เวลาป้าพูดกับเรือทำไมลือต้องเดินหนีด้วย
ป้า ป้าจะจงเกลียดจงชังอะไรอาซันนักหนา ป้าลืมไปแล้วเหรอ ว่าใครเป็นคนทำให้อาซันต้องเป็นคนขี้คุกแบบเนี้ย
ก็ลือไง ตอนนั้นลือหนีตามมันไปทำไม
อัวไม่ได้หนีตามอาซันอัวไปของอัวคนเดียว แต่ที่อัวต้องไป ก็เพราะว่าป้าทรยศมากับอัว ป้าผิดสัญญา ป้าบอกว่าป้าจะไม่แต่งงานใหม่ แต่ป้าก็ผิดสัญญา
โยก เป็นอะไร ทำไมมานั่งร้องไห้ตรงนี้ เราไปหลบฝนกันก่อนไป หยกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวร้อนจัง
นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวก็หาย
หยก หยกรู้ไหมว่าตอนนี้ตำรวจตามหาตัวหยกกันให้วุ่นเลยนะ
อ่ะ ก่อนออกไปซันต้องเอากุญแจล็อกประตูบ้านไว้ คนจะได้ไม่สงสัย
ถ้าเราล็อกแล้วหยกจะออกมายังไงอะ
เราคงไม่ออกไปไหนหรอก อยากซ่อนตัวอยู่ที่นี่สักพักอะ
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ วันนี้มีสอบสัมภาษณ์ชิงทุน
นี่ครับคุณตำรวจลูกสาวผมอายกอายกอายก ใครจับหรือมาขังไว้แบบนี้อายก ใครทำกับลือแบบนี้
อาซัน อาซันอยู่ไหน
สันน้อยเรียโทษว่าอย่างเดียวเลยเหรอ เคยคิดบ้างไหม ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ต้นต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดขึ้นจากเรื่องเองทั้งนั้น ถ้าลือไม่หนีตามอาซันไปเว้ยแจ้งความจับไอ้ซันมาทำไม จับมันเลยครับ ไอ้นี่แหละครับ ที่จับลูกสาวผมไป จับมันเลย
จับอะไร
ตำรวจ
คุณตำรวจไม่จริง
มาจับหลานทำไม
ไม่ได้จับ ปล่อย
มาจับ เฮ้ย
ก็ไอ้หลานชายเนี่ย เอาลูกสาวไปขังเอาไว้ นี่ถ้าไม่คนตัดกุญแจนะป่านนี้ลูกสาวคงนอนป่วยตายในบ้านหลังนั้นละจับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
อย่าไปอย่าจับอาจารย์
ป้าไม่จริงป้าอัวไม่ได้
อย่ามายุ่ง
ไม่จริงนะ
ทำอัวไม่ได้ทำป้า
ไป
ปล่อย
ลืมปล่อยเลย
ไม่ได้ทำปล่อย
ตำรวจตำรวจ
ปล่อย
แล้วนี่อะไร ถ้าลือไม่ได้ทำอ่ะลูกกุญแจนี่อยู่กับลือได้ไงไอ้สารเลวเว้ย
ไอ้ไอ้ลืมมาตบทำไมลืมมาตบหลานทำไม
ลือไม่ต้องยุ่งเลยอะแม่ หลานมันสารเลวจับมันไป
ปล่อย
จับมันไป
ใช่สาเหตุมาจากอัว อัวเองที่ทำให้อาสันต้องเป็นแบบนี้ อัวผิดเอง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ